สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆคนเลยนะครับผมแล้วก็พี่น้องนะครับที่ทำ YouTube ด้วยกันนะครับขอกราบสวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่26นะครับเดือน10 2565นะครับคลิปนี้ก็มัดรวม3นอยนะครับมีนอยรอบพิเศษนอยรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับผมส่วนในรอบเฉพาะกิจนะครับก็อาจจะมีบางพี่ๆ FC นะครับที่นำไปเสี่ยงโชคนะครับผมก็ขอให้ เฮงๆรวยๆทุกๆแนวทางนะครับผม ก็นะครับเมื่อวานนี้นะครับเลขเด่นตารางของเราถือว่า ปังมากๆนะครับมาทั้ง5ตัวเลยนะครับมาทั้ง5ตัวแล้วถ้าเกิดใครจับเป็นนะครับเนาะจับ ชุด3ตัวนะครับ ไปเสี่ยงโชคนี่ก็คือว่านะครับมาในที่เลขรอบพิเศษนะครับผม3ตัวนะครับผม เมื่อวานนี้นะครับผมจะสรุปรอบเฉพาะกิจก่อนนะครับผม582กับ74นะครับของเรามาเข้าในตัวเน้นนะครับ4774นะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับวิ่งรูทที่4นะครับมาเข้าที่47ส่วนในรอบพิเศษนะครับ071กับ20นะครับผม20ก็มาเข้าในตัวกลับนะครับ2002นะครับวิ่ง0มานะครับ ในรอบพิเศษนะครับส่วน3ตัวนะครับ071นี้ แตกนะครับในตารางเลยนะครับพี่ๆ ดูนะครับถ้าใครจับนี่ได้เฮนะครับได้เฮนะครับจับ3ตัวนะครับผม ผมก็ให้ไป9เนาะ901นะครับผิดตัวเดียวนะครับ ส่วนในรอบปกตินะครับ604กับ03นะครับก็วิ่งรูดที่4วิ่ง0นะครับเข้าไปตรงๆเน้นๆเลยนะครับในรอบปกตินะครับ04ส่วน03ผมไม่ได้จับไว้ให้เนาะแต่ถ้าเกิดใครนะครับเอา0ไปวิ่งหรือรูดนะครับเข้าไปที่03นะครับผม ส่วนในรอบ VIP นะครับ002กับ52นะครับอันนี้มาเด้งๆเลยมาเด้งๆเลยนะครับ0252นะครับก็ของเรามาเข้านะครับ02นะครับตรงๆนะครับในรอบ VIP นะครับ วิ่ง0มานะครับผม แต่ถ้าเกิดเนาะถ้าเกิด ใครนะครับใครเมื่อวานนี้ใครวิ่งรูดที่0เนี่ยผมว่าน่าจะยิ้มเลยนะครับเมื่อวานเนี่ยผมเสียดายที่ผม จับตัววิ่งผิดนะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับอาจจะมีพี่บางท่านที่ชอบ0เนาะอาจจะวิ่ง0นะครับผมเมื่อวานนี้ก็มาทั้ง3นอยเลยเนาะ3นอยใหญ่เลยนะครับ20 04 03แล้วก็02เนาะนะครับเลขไม่ไกลกันด้วยนะครับ ก็ส่วนเลขตารางนะครับพี่ของเรานี่มาทั้ง1ก็มา2ก็มา0ก็มา7ก็มา4ก็มานะครับพี่ๆแล้วก็แตก3ตัวด้วยนะครับผม ในเลขรอบ พิเศษนะครับผม นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับพี่ๆปังๆนะครับเน้น0เน้น0เน้น4เนาะ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมผมก็ฝากคำเตือนไว้เช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับผม ก็สำหรับแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆอย่างที่บอกนะครับอย่างที่บอก ผมทำคลิปไปแล้วผมไปลบนะครับเนาะเพราะว่าความจำมันเต็มก็เลยลบที่เราอัดไปด้วยนะครับก็เลยต้องได้อัดคลิปใหม่นะครับ อันนี้ก็คือผมเขียนไว้แล้วนะครับพี่ๆนี่เลยนะครับ วันนี้นะครับ เด่น2นะครับเด่น2เด่น0นะครับเลขตารางก็มี2มี3มี0มี8มี6นะครับพี่ๆเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าเนาะ ปึ้งนะครับผมนี่เลย นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับพี่ๆวิ่ง0รูด2นะครับสำหรับท่านใดที่ติดตามในฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเน้นไปที่03 08 23 26นะครับสำหรับตัวเจาะตัวเน้น สำหรับพี่ๆท่านใดที่ทุนน้อยนะครับผมก็ลองพิจารณาดูนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับลองมองลองจับเลขตารางดูนะครับ3ตัวเนาะ3ตัวหรือ2ตัวที่เหลือผมไม่ได้จับให้ก็จะมี68เนาะ68แล้วก็83บ้างนะครับผมก็ลองพิจารณาดู นะครับก็ถือว่าสวยนะ3ตัว308 206อะไรประมาณนี้ลองพิจารณาดูนะครับพี่ๆเนาะก็ขอให้มาเฮงๆก็แล้วกันนะครับสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับก่อนออกไปนะครับพี่ๆอย่าลืมนะครับรบกวนเนาะถ้ามีเวลานะครับถ้ามีเวลาอย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาทักทายนะครับหรือว่าจะให้ดีนะครับพี่ๆถ้าเจอพี่โคเนาะโฆษณานะครับก็รับชมให้นะครับแอดด้วยนะครับเพราะว่าโฆษณาก็คือหัวใจหลักของช่องนะครับผมเนาะก็ฝากนะครับพี่ๆด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆเฮงรวยๆกันทุกคนนะครับกราบสวัสดีครับ